ขอถวายความเคารพ ท่านพระเถรานุเถระ ดังไหม ขอถวายความเคารพท่านพระเถรานุเถระพระธรรมทูต ทุกทวีปทั่วโลก วัดพุทธารามประเทศสวีเดน เป็น ประเทศ เป็นวัดที่เก่าแก่แห่งหนึ่งในสแกนดิเนเวีย แล้วก็เป็นวัดแห่งแรกในสแกนดิเนเวียและก็ในสวีเดนชื่อว่าวัดพุทธาราม ประเทศสวีเดน ซึ่งเมื่อสักครู่เป็นสาขาที่สามวัดพุทธารามที่ฟูเดนได้สวดสาธยายเพิ่งจบไป ที่นี่ก็คือวัดพุทธารามเมืองแวมโดกรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนซึ่งอยู่ ห่างจากกรุงสต็อกโฮล์มประมาณ สามสิบหกกิโลเมตร แล้วก็เป็นวัดแห่งแรก โดยคณะพุทธศาสนิกชนเมื่อ สามสี่สิบ ปีที่แล้ว ได้ตั้งสมาคมขึ้นเรียกว่าสมาคมชาวพุทธไทยในสวีเดน ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงสต็อกโฮล์ม และได้กราบเรียนหลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อดีตประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ได้ส่งคณะพระธรรมทูตจากวัดสระเกศราชวรมหาวิหารมาปฏิบัติศาสนกิจ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา บัดนี้วัดพุทธารามประเทศสวีเดน มีสาขาห้าสาขาคือสาขาที่หนึ่งที่วัดพุทธารามเมืองแวมโดกรุงสต็อกโฮล์ม ที่นี่และสาขาที่สองวัดพุทธารามเมืองเฟรดริกา ทางภาคเหนือของสวีเดน ห่างจากนี้ประมาณสี่ร้อยห้าสิบกิโลเมตร สาขาที่สามคือวัดพุทธารามที่เมืองมูเดน ที่สวดสาธยายเมื่อสักครู่ห่างจากนี้ประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร และสาขาที่สี่วัดพุทธารามที่เมือง รากุนดา บิสโกเดน ห่างจากนี้ไปประมาณสี่ร้อยกิโลเมตร ซึ่งเป็น วัด ที่ติดกับพระบรมราชานุสรณ์ศาลารอห้าที่พระองค์เคยเสด็จมาเมื่อหนึ่งร้อยยี่สิบสามปีที่แล้ว วัดที่ห้าก็คือสาขาที่ห้าวัดพุทธารามที่เมืองคาลสตาด อยู่ห่างไปจาก กรุงสต็อกโฮล์มประมาณสามร้อยกิโลเมตร บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วจะ ได้นำคณะพระธรรมทูต ที่ประจำที่วัดพุทธาราม นำโดยกับผมอาตมาภาพ พระวิเทศปุญญาภรณ์ ประธานสงฆ์วัดพุทธารามประเทศสวีเดน และท่านอาจารย์พระภูธนิกสิริธโร พระอาจารย์พระครูสมุมงคลชัยประภัสโร บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วจะได้สวดสาธยาย ในอนังคณสุตัง หรืออนังคณสูตรเป็นลำดับสืบต่อไป หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมกรังกะโรมะเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวะเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาสาวัตถิยังวิหรติเจตวันเนอนาถบิณฑิกัสสะอาราเมตราตระโก อายสมาสารีปุตโตภิกขุอามันเตสิอาวุโส ภิกขโวติอาวุโสติโกเตภิกขุอายสมโตสารีปุตตัสสะปัจจโสสุงอายสมาสารีปุตโตเอตถโวจะจัตตารโอ
เม อาวุโสปุคโลสันโตสัมวิชมานาโลกัสมิงกตเมจัตตารโออิทาวุโสเอกโจปุคโลสังฆโนวัสมาโนอาติเมอาชตังอัมปนันติยถาภูตังนาปชานาติอิตปนาวุโส เอกโจปุคโลสังฆโนวัสมาโนอาติเมอาชตังอัมปนันติยถาภูตังปชานาติอิทาวุโสเอก โจปุคโลอนังคโนวัสมาโนนาติเมอาชตังอังคนันติยถาภูตังนาปชานาติอิทปนาวุโสเอกโจปุคโลสนังคโนวัสมาโนนาติเมอาชตังอังคนันติยถาภูตังปชานาติตราตาวุโสยวายังปุคโลสังฆโนวัสมาโนอาติเมอาชตังอังคนันติยถาภูตังนาปชานาติอายังอิเนสังฆเวนังปุคลานังสังฆนานังเยวสตังยินปุริโสอาภายติตาตราวุโสยวายังปุคโลสังฆโนวัสมาโนวาติเมอาชตังอังคนันติยถาภูตังปชานาติอายังอิเนสังฆเวนังปุคลานังสังฆนานังเยวสตังเสตปุริโสอาภายติปราตราวุโสยวายังปุคโลอนังคโนวัสมาโนนาติเมอาชตังอังคนันติยถาภูตังนาปชานาติอายังอิเมสังฆวินังปุคลานังอนังคนานังเยวสตังยินปุริโสอาคายติตราตราวุโสยวายังปุคโลอนังคโลวัสมาโน ติเมอาชาตังอังคนันติยถาภูตังปชานาติอายังอิเมสังทวินนังโอคลานังอนังคนานังเยวสตังเสถปุริโสอาคายติติอังคนังอังคนันติอาวุโสพุทธติกิสนุโคเอตังอาวุโสอธิวัจนังยติตังอังคนันติปาปกานังเอตังอาวุโสอกุศลานังอิจฉาวจรานังอธิวัจนังยติตังอังคนันติทานังโอปเนตังอาวุโสวิจติยังอิเลกาจาสปิกุโนเอวังอิจฉาอุปัจเจยอาปาติงจวัตอาปันโนอาสังนัจมาภิกขุชานายยุงอาปาติอาปันโนติทานังโกปเนตังอาวุโสวิจติยันตังภิกขุภิกขุชานายยุงอาปาติอาปันโนติชานันติมังภิกขุอาปาติอาปันโนติอิติโสกุปิโตโหติอาปติโตโยเจวะโกอาวุโสโกโกโยจะอาปัจจโยอุปยเมตังอังคนัง
อิติหะเต อุโภมหานาคา อัญญมัญญาสสุภาสิตัง สัมมโน ทิสุ ติ อานังคณสุตตังเนติตังปัญจมา บัดนี้การสวดสาธยายเป็นภาษาบาลีได้จบเรียบร้อยแล้ว จะขอโอกาสขยายความ เพื่อ ให้ท่านทั้งหลายได้สดับ พอเป็นเครื่องสดับปฏิสติปัญญาพอเข้าใจ เพียงสั้นๆโดยจะให้ท่านอาจารย์พระภูธนิกสิริทโร ท่านได้สาธยายเป็นภาษาไทยเป็นลำดับสืบต่อไป
พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสองพระสุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายมูลปัณณาส อนังคณสูตร สูตรว่าด้วยบุคคลผู้ไม่มีกิเลส พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนาราม พระสารีบุตรแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายถึงบุคคลสี่ประเภทคือ หนึ่ง มีกิเลสไม่รู้ตามความจริงว่ามีกิเลส สอง มีกิเลสรู้ตามความจริงว่ามีกิเลส สาม ไม่มีกิเลสไม่รู้ตามความจริงว่าไม่มีกิเลส สี่ ไม่มีกิเลสรู้ตามความจริงว่าไม่มีกิเลส ประเภทที่หนึ่งเลว ประเภทที่สองประเสริฐสุดในสองประเภทที่มีกิเลส ประเภทที่สามเลว ประเภทที่สี่ประเสริฐสุดในสองประเภทที่ไม่มีกิเลส พระโมคคัลลานะกล่าวถามถึงเหตุผลที่บุคคลเหล่านั้นดีเลวกว่ากัน พระสารีบุตรตอบโดยใจความว่า สองพวกที่ไม่รู้ตามความจริง จะเป็นผู้มีราคะ โทสะโมหะมีกิเลสมีจิตเศร้าหมองทำกาลกิริยา ส่วนสองพวกที่รู้ตามความจริง ถ้ามีกิเลสก็พยายามเพื่อละกิเลสถ้าไม่มีกิเลสราคะก็จะไม่ตามรบกวน ในที่สุดก็จะเป็นผู้ไม่มีราคะ โทสะโมหะ ไม่มีกิเลส ไม่มีจิตเศร้าหมอง ทำกาลกิริยา แล้วพระสารีบุตรได้อธิบายว่า คำว่าอังคณะ วงเล็บเปิด กิเลสที่เปรียบเหมือนเนินวงเล็บปิด เป็นชื่อของอกุศล ปาปธรรมอันเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งความปรารถนา วงเล็บเปิด มีความปรารถนาอย่างนั้นอย่างนี้เป็นส่วนสำคัญ วงเล็บปิด ต่อไปได้แสดงตัวอย่างแห่งความปรารถนาของภิกษุซึ่งเกิดขึ้นในทางที่ผิดรวมสิบสามตัวอย่าง พร้อมทั้งเกิดความโกรธ ความไม่พอใจตามมาด้วย แล้วสรุปในท้ายของทุกข้อว่า ความโกรธและความไม่พอใจทั้งสองอย่างนั้น เป็นอังคณะ วงเล็บเปิดกิเลสที่เปรียบเหมือนเนิน วงเล็บปิด ตัวอย่างแห่งความปรารถนาสิบสามข้อเช่น ภิกษุต้องอาบัติ ก็ปรารถนาให้ภิกษุอื่นอย่ารู้เรื่องเป็นข้อแรก ปรารถนาให้ตนเท่านั้นได้ลาภ ภิกษุอื่นอย่าได้ลาภเป็นข้อสุดท้าย ครั้นไม่สมปรารถนาก็เกิดความโกรธ ทั้งความปรารถนาและความโกรธนั้นจัดเป็นอังคณะ วงเล็บเปิดกิเลสวงเล็บปิด ด้วยกันทั้งสองอย่าง ครั้นแล้วแสดงต่อไปว่า แม้ภิกษุจะอยู่ป่า อยู่เสนาสนะอันสงัด นุ่งห่มผ้าสีหมอง วงเล็บเปิดอันแสดงว่าเคร่งวงเล็บปิดแต่ถ้าละอกุศลบาปธรรมที่มีความปรารถนาเป็นส่วนสำคัญเหล่านี้ไม่ได้เพื่อนพรหมจารีก็ไม่เคารพ นับถือ เปรียบเหมือนถาดสำริดที่ใส่ซากศพ ย่อมเป็นที่รังเกียจ ไม่ชวนให้บริโภค แต่ถ้าละอกุศลเหล่านั้นได้ แม้จะอยู่ใกล้บ้าน รับนิมนต์ ทรงคฤหบดีจีวร วงเล็บเปิดซึ่งไม่เพ่งเหมือนพระอยู่ป่าวงเล็บปิด แต่เพื่อนพรหมจารีก็เคารพนับถือเปรียบเหมือนถาดสำริดที่ใส่ข้าวสุกแห่งข้าวสาลี มีแกงและกับอันมากมาย ย่อมไม่เป็นที่รังเกียจ แต่กลับชวนให้บริโภค พระโมคคัลลานะก็กล่าวสรรเสริญพระสารีบุตรว่า เหมือนช่างถากไม้ที่ถากได้ดีถึงใจ สำหรับภิกษุที่ยังมีกิเลส สำหรับภิกษุผู้ไม่มีกิเลส เปรียบเหมือนบุคคลได้พวงมาลัยดอกไม้หอม เสมือนได้ดื่มกินธรรมปริยายนี้ด้วยปากและด้วยใจ
บัดนี้การสาธยาย สูตรอนังคณสูตร ของวัด พุทธารามเมืองแวมโดกรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนได้จบลงแล้ว ขออนุโมทนากราบขอบคุณ และขอบคุณอนุโมทนาท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ร่วม ฟังการสาธยายในวันนี้ และขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศล ที่ท่านทั้งหลายได้สร้างสมไว้ จงเป็นพลวะปัจจัยอำนวยอวยชัย ให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดทุกทิพาราตรีกาลนานเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้ น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง